ผู้ชมฮะ กรณีเรื่องของแรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์นะครับอย่างที่บอกไปว่าหลายคนเองเขาออกมาตั้งคำถามถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีนะครับกับกรณีนี้ว่านายกควรจะมีบทบาทอย่างไร นายกควรจะมีท่าทางอย่างไรนะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคนหนึ่งที่ออกมาพูดคือโฆษกพรรคก้าวไกลฮะคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับจากก้าวไกล ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ฮะ คุณณัฐชาเนี่ยบอกว่าก็ในฐานะที่คุณเสกสกลเนี่ยนะครับเป็นรองประธานแก้ไขสลากเกินราคาแต่ไปมีเรื่อง คลิปเสียงเงิน15ล้านซึ่งมันเกี่ยวโยงกับบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย และ
อืม
นายกเองพลเอกประยุทธ์ก็ฟังแล้วนายกก็ไปฟังแล้วแล้วก็บอกว่าตักเตือนเสกสกลไปแล้วเนี่ยคุณณัฐชาบอกว่าอยากถามพลเอกประยุทธ์จริงๆเลยว่า นี่ผมอ่านตามคำพูดเขานะ ท่านโง่จริงๆหรือแกล้งโง่ ท่านโง่จริงๆหรือแกล้งโง่
อืม
ที่แยกไม่ออกว่าบทสนทนาในคลิปเสียงเป็นการพูดเล่นหรือพูดจริง นะเป็นการพูดเล่นหรือพูดจริงซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณเสกสกลก็เป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจใครๆก็รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ย คณะทำงานชุดนี้เนี่ยก็เป็นคณะทำงานที่เดินหน้าตัดท่อน้ำเลี้ยงคู่แข่งทางการเมืองของรัฐบาล
เออ
นี่ผู้ชมฮะ คณะทำงานชุดนี้เป็นแค่คณะทำงานเดินหน้าตัดท่อน้ำเลี้ยงคู่แข่งทางการเมืองของรัฐบาลเอ๊ะ ยังไงคู่แข่งทางการเมืองไปขายหวยหรืออย่างไรนะฮะ คุณณัฐชาบอกต่อว่านายกเนี่ย ควรตรวจสอบว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลที่คุณเสกสกลไปตรวจไปจับมาเนี่ย มันถูกนำไปกระจายต่อด้วยกลไกใดในตลาด ให้ทันงวดที่ยึดไปแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่เกิดขึ้นแต่นายกกลับเชื่อทันทีว่า รายละเอียดที่ปรากฏในคลิปเสียงที่มีการตกลงแบ่งผลประโยชน์กันนั้นเนี่ยเป็นการพูดเล่น แล้วก็ยังยืนยันให้คุณเสกสกลทำหน้าที่นี้ต่อไปผมในฐานะประชาชนเนี่ยนะผมเคลือบแคลงใจ ผมเคลือบแคลงใจต่อกรณีการกินรวบของกระบวนการ
อืม
ที่อ้างว่ามาตรวจสอบ สิ่งที่นายกต้องทำเพื่อความกระจ่างคือตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและปลดนายเสกสกลออกจากประธานคณะทำงานชุดนี้ หรือแม้กระทั่งต้องปลดออกจากตำแหน่งต่างๆทางการเมือง หรือตำแหน่งที่นายเสกสกลขอไปให้ใครคนใดบ้างมีผลประโยชน์หรือไม่มีผลประโยชน์หรือไม่ ถ้าอย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้นะฮะแกบอกว่า
อืม
คนที่ แน่ใจได้ว่าคนที่ได้รับผลประโยชน์จากการตรวจจับหวยออนไลน์เนี่ย มีผู้รู้เห็นมีคนได้ส่วนแบ่งเป็นกระบวนการแล้วสุดท้ายอยากถามว่านายกอาจจะมีส่วนแบ่งด้วยหรือเปล่านี่ฮะ
โอ้
แกถามขนาดนี้เลยฮะ
ครับ
เนี่ยแล้วตอนท้ายนะตอนท้าย
อืม
<coughs> ขอไปตอนท้ายก็บอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่นายเสกสกลหรือคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความโปร่งใสที่ต้องพิสูจน์รัฐบาลต้องพิสูจน์คณะทำงานที่ใกล้ชิดกับนายกคือกระบวนการรีดไถเสียเองหรือไม่ อีกอย่างผมอยากฝากไว้คือชาวนาตายเพราะงูเห่าฉันใด นายกอาจตายเพราะตัวเสกสกลฉันนั้น <chuckles>
<chuckles> อันนี้คุณณัฐชาแกเป็นห่วงนายกใช่ไหมหรือแกยังไง
เป็นห่วงเป็นห่วง
ที่อยากฝากไว้คือชาวนาตายเพราะงูเห่าฉันใดนายกอาจตายเพราะเสกสกลฉันนั้นคือหมายบอกว่าให้รีบเอาออกไปใช่ไหมให้รีบตัดใช่ไหม
ครับ เออ ใช่ๆ อืม
หรือยังไง
ใช่
<chuckles>
อืม
นี่ฮะก็เป็นความห่วงใยเป็นคำเตือนนะฝากไปยังนายกนะครับบอกนี่
อืม
ตอนนี้ก็ให้รีบตัดเถอะนะให้รีบปลดออกจากตำแหน่งต่างๆเถอะ นะแล้วก็ตรวจสอบซิว่ามันมีกระบวนการอะไรบ้างไปเกี่ยวข้องกับใครบ้างหรือเปล่าในส่วนนี้
ครับ
ไม่งั้นก็เดี๋ยวคนก็จะเคลือบแคลงใจไปหมดว่าอ้าวแล้วยังไงนายกจะมีส่วนแบ่งจะฮั้วกับเขาด้วยหรือเปล่า คุณกายแกก็ชี้ช่องนี้แต่ผมติดอยู่คำนึงแกบอกว่า
อืม
นี่แหละคณะทำงานชุดนี้ก็เป็นคณะทำงานที่เดินหน้าตัดท่อน้ำเลี้ยงคู่แข่งทางการเมืองของรัฐบาล
ใช่ไหม
แต่คุณกายบอกใครๆก็รู้แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้มันน่าสนใจตรงนี้แหละฮะว่าเป็นยังไงคุณกายแกก็พูดมาประมาณนี้แต่ รายละเอียดไม่ได้ลงลึกมากนักว่าอะไรอย่างไรแต่หลักๆก็บอกนี่แหละอ่ะนายกไปตรวจสอบซะไปปลดซะระวังนะระวังนะชาวนาตายเพราะงูเห่าเนี่ย
อืม อา
ไม่งั้นเดี๋ยวตายเพราะเสกสกลนะ
กลาย
<chuckles> อ่ะ
กลายเป็นตัวอันตรายเหรอเออ
นี่นะก็เป็นคำเตือนมาแล้วนะฮะเปิดด้วยคำเตือนนะเรียกว่าร้อนแรงเลยนะครับแต่ว่าอีกคนนึงอีกส่วนหนึ่งที่ออกมาพูดเช่นเดียวกันหลังจากที่ถูกกระทุ้งเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะอาจารย์สมชัยแกกระทุ้งบ่อยมากเรื่องนี้ว่าบอกเฮ้ย
อืม
มันเอาผิดได้นะมันตรวจสอบได้นะกรณีนี้ก็คือในส่วนของกกต.ในส่วนของกกต.นะครับล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งนี้เหมือนกันคุณอิทธิพรบุญประคองนะครับประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แหละฮะ นะบอกว่าที่มันมีเนื้อหาบางส่วนไปพาดโยงกับการเลือกตั้งด้วยเรื่องของหางบหาอะไรมาเงิน15ล้านบาทนี้นะฮะ คุณอิทธิพรบอกในทางปฏิบัติเวลามีเรื่องปรากฏทางสาธารณะเนี่ยหรือมีคนร้องเรียนเนี่ยกกต.จะเริ่มจากตรวจสอบก่อนนะหากพบว่ามีข้อมูลมันมีมูลอยู่ก็เข้าสู่กระบวนการสืบสวน
อืม
นะไต่สวนของกกต.ซะซึ่งในชั้นนี้มันอยู่ในขั้นการปฏิบัติตามระเบียบ ส่วนที่ว่าจะให้คุณเสกสกลคุณแรมโบ้มาชี้แจงหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนต่อไปแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีเวลาปฏิบัติของมันอยู่มีกฎหมายกำหนดอยู่นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาด้วยแต่ว่าเวลานี้คือกกต.เองก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไร ส่วนตัวเองก็ยังไม่ได้ฟังคลิปเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงไม่สามารถบอกได้ตอนนี้นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้ามันเป็นกรณีดังกล่าวจริงเนี่ยมันเอาผิดย้อนหลังได้หรือเปล่า ว่าที่ไปพาดพิงถึงเรื่องการเลือกตั้งหางบอะไรมาเนี่ย คุณอิทธิพรบอกว่าความผิดเนี่ยไอ้ความผิดใช้เงินซื้อเสียงตามมาตรา 73 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งนี่นะฮะสสเนี่ยมีโทษหนักถึงเพิกถอนสิทธิ์นะ แต่ว่าในชั้นนี้ข้อเท็จจริงมันยังไม่มียังไม่เกิดต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
เอาผิดเข้าใจว่าเอาผิดย้อนหลังได้ถอนสิทธิ์เลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่ากกต.บอกยังไม่เห็นเรื่อง ยังไม่มีคนอะไรมาแต่ถ้าเดี๋ยวมาแล้วก็ตรวจสอบเท่านั้น อันนี้คือในฝั่งของกกต.
อืม ครับ นี่ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะคนหนึ่งที่หลายคนก็อยากจะรู้ว่าจะพูดว่าอย่างไง ก็คือเจ้านายคุณแรมโบ้นะเรียกว่าได้ไหมเจ้านายหรือหัวหน้า
ครับ เอาได้สิก็เขาทำงานด้วยกันไงใช่ไหมอ่ะแรมโบ้ก็อยู่ในหน่วยงานเขาอ่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกอ่ะก็แน่นอนแหละ
<chuckles> ใช่ไหม ใช่ ใช่ นายกเนี่ยก็ถือเป็นเจ้านายโดยตรงของคุณแรมโบ้นายกจะว่าอย่างไงวันนี้นายกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลังจากประชุมครม.เสร็จ
ครับ
นายกบอกงี้ฮะบอกว่า คุณแรมโบ้เนี่ยแกชี้แจงไปแล้ว แล้วผมก็เรียกมาสอบถามแล้วเช่นกันนะผมก็เรียกแรมโบ้มาสอบถามด้วยเช่นกันก็มีการชี้แจงออกไปและทั้งหมดเนี่ย
อืม
คุณแรมโบ้ก็ยอมรับว่าถ้ามันผิดกฎหมายนี่ก็ยอมรับทุกอย่างนะครับ โดยที่คุณแรมโบ้ได้ชี้แจงถึงความจำเป็นในการที่เขาทำแล้วก็พฤติกรรมที่ผ่านมาในอดีตก็ขอให้ดูสิ่งที่เขาทำในวันนี้ ผมเนี่ยก็ให้โอกาสเขา นะที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้ทำคนเดียวคณะทำงานที่ตั้งขึ้นเนี่ยมีทั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมีผบตร.รวมทั้งหน่วยงานอีกจำนวนมาก แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งก็เข้าไปช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันทำก็ต้องไปดูว่าประเด็นที่ทำนั้นคือทำเพื่ออะไรเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนที่ต้องการซื้อหวยในราคาปกติก็ต้องไปดูว่าเกี่ยวพันกับอะไรบ้างผิดกฎหมายตรงไหนฉะนั้นอย่าเอาเรื่องเก่าไปปนกับเรื่องใหม่ วันนี้เห็นฟ้องร้องกันเยอะแยะผมก็บอกไปว่าให้ดำเนินการอย่างระมัดระวังที่สุด แล้วก็จะไม่ละเว้นนะถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้ กำชับไปแล้ว
อืม
นักข่าวก็ถามว่าอ้าวโอ้โหแล้วพอคุณเสกสกลมีปัญหาแบบนี้เนี่ย แล้วคุณเสกสกลเป็นคนที่ต้องไปจัดการเรื่องนี้เองเป็นหัวหน้าทีมเฉพาะกิจเนี่ย ต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่านายกจะต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่า นายกก็บอกว่า คือนักข่าวถามเพราะไม่ต้องเปลี่ยนตัวเพราะว่าอยากให้เปลี่ยนตัวเพราะว่าคนยังไม่มีความเชื่อมั่นนายกบอกว่าไม่เชื่อมั่นใครล่ะที่ไม่เชื่อมั่น
อืม อืม
ใครที่ไม่เชื่อมั่น ตอนนี้เนี่ยพอมันเป็นเรื่องขึ้นมาก็มีการชี้แจงกฎหมายก็เข้าไปตรวจสอบจริง ว่าเขาทำยังไงเขาแก้ปัญหากันยังไงก็ฟังทั้งสองทางสิ ในเรื่องการบริหารถ้ามันผิดกฎหมายก็ไม่เอาใครไว้ทั้งนั้นแหละ นะ
เออ
นักข่าวก็ซักต่อเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเรื่องของการดิสเครดิตทางการเมืองหรือเปล่านายกนะ นายกบอกคิดเองก็ตอบเอง ก็รู้คำตอบอยู่นี่ ทุกเรื่องเนี่ยมันก็มีการเมืองทั้งหมดนั่นแหละ ส่วนตัวคิดว่า ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำกันตอนนี้ ประเทศชาติกำลังมีปัญหาอยู่พยายามทำให้ดีที่สุดนี่แกพูดอย่างนี้แสดงว่าแกเชื่อนะว่าเป็นเรื่องการเมืองอะ ฮะ แกนายกแกเชื่อนะว่าเป็นเรื่องการเมืองนะ
<chuckles> ครับ
ถามต่อว่าแล้วประเด็นนี้จะเป็นเรื่องที่นำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือไม่ นายกก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กันว่าเขาจะขยายเรื่องได้แค่ไหนถ้าจะอภิปรายก็อภิปรายไปผมก็ชี้แจงก็ขอให้ฟังผมแล้วกัน นะ ส่วนการที่คุณเสกสกลชี้แจงเรื่องการจัดสรรโควต้าหรือเปล่าที่อยู่ในคลิปเนี่ย ก็ชี้แจงทั้งหมดที่ผ่านมาชี้แจงทุกวันว่าทำอะไรไปถึงไหนอย่างไรผมก็ไปเช็คทางกองสลากรัฐมนตรีที่กำกับดูแลก็รายงานเข้ามาก็ตรงกับข้อมูลที่คุณแรมโบ้พูดถึง นี่แค่บอกก็ต้องให้คุณแรมโบ้ทำงานไปก่อน
อืม ครับ ก็สรุปคือถ้าฟังจากนายกยังไม่มีปลดไม่มีเปลี่ยนตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นก็ยังให้ทำงานต่อ
นี่ ใช่
ใช่ไหมแล้วก็อาจจะบอกว่าอ้าวก็ถามมาว่าเป็นเรื่อง
ใช่
discredit ทางการเมืองหรือเปล่าก็ถามก็รู้คำตอบอยู่แล้วนี่ มันก็การเมืองกันหมดน่ะ
อืม
แต่ท่านอย่าลืมดูฝั่งท่านด้วยนะ ที่ไปค้นหวยเขาในเรื่องการเมืองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
หรือเรื่องจะทำให้สลากถูกอย่างเดียว นะครับโอ้เดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเยอะฮะท่านนายกบางทีพี่น้องประชาชนนี่เขารู้มากกว่านายกอีกอะ เออ
คือนายกเนี่ยพยายามจะบอกว่าฟังมาจากหลายด้านหลายมุมในส่วนของมีกองสลากมีรัฐมนตรีมี
ครับ อืม
รัฐมนตรีประจำสำนักแต่นายกฮะนายกต้องอย่าลืมนะคนที่ท่านฟังทั้งหมดอ่ะคือคนรัฐบาล
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คือคนที่อยู่ในฝั่งรัฐบาลทั้งหมดท่านต้องฟังเสียงจากข้างนอกด้วย
อืม นั่นแหละฮะ อ่ะนายกเขาว่าอย่างนี้ครับยังให้ทำงานต่อนะครับ ขณะที่อีกคนนึงนะครับที่เป็นคณะทำงานร่วมกันเห็นกันมาอยู่เดินหน้าทำงานด้วยกันก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันคุณอนุชานาคาศัยนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขเรื่องหวยแพงเนี่ยแหละฮะเรื่องสลากแพงก็ทำงานคู่กัน นะกับคุณแรมโบ้กับบิ๊กโจ๊กนะครับที่ก็เดินหน้าปราบปรามด้วยกันก็บอกเนี่ยรู้แล้วหลังจากที่ทราบเรื่องที่เกิดเหตุมีคลิปเสียงหลุดออกมานะครับคุณอนุชาก็บอกว่าก็ยังมีการพูดคุยกันปกตินะแล้วก็ให้กำลังใจคนทำงานนะครับส่วนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอยู่ที่ว่าการตรวจสอบว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไร นักข่าวก็ถามดูว่าแต่ท่าทีท่านนายกเนี่ยคุณอนุชาเหมือนจะปกป้องคุณเสกสกลเลยนะ ท่าทีนายกดูเหมือนจะปกป้องเลยนะ คุณอนุชาจะว่าอย่างไรนะครับคุณอนุชาบอกอ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกเลยนะฮะ งานเท่านั้นที่จะชนะทุกสิ่งอย่าง
<clears throat> อืม
คือนายกแกพูดประมาณว่านี่แหละอย่าไปดูเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรนะฮะดูเรื่องปัจจุบันนายกบอกดูเรื่องปัจจุบันว่าคุณเสกสกลเขาทำยังไงเขาทำอะไรอยู่คุณอนุชาก็ตามเลยบอกว่าใช่ถูกต้องงานเท่านั้นที่จะเรียกว่าพิสูจน์ทุกอย่างชนะทุกอย่างส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็ว่ากันไปตามกระบวนการการตรวจสอบนะการทำงานจะเป็นบทพิสูจน์และในฐานะประธานคณะกรรมการไม่มีใครทุจริตได้แน่นอน
อืม
นะ จะไม่มีใครเอาผลประโยชน์จากกองสลากได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นใคร นี่คุณอนุชาว่าอย่างนี้ไม่มีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นใคร
อืม
นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วจะไม่มีการพิจารณาให้คุณเสกสกลออกใช่หรือเปล่าเพราะมีข้อเสนอมาเยอะแยะเหลือเกินว่าเฮ้ยแบบนี้พักงานไว้ก่อนหรือยังไงนี่นะฮะ คุณอนุชาก็บอกก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปอยู่ที่คุณเสกสกลด้วยแต่ก็คิดว่าส่วนตัวนี้คิดว่าเขาเป็นคนทำงานมีความตั้งใจขอยืนยันอีกครั้งว่าจะไม่มีใครเอาผลประโยชน์จากกองสลากไปได้ไม่ว่าจะเป็นโควต้าสักใบเดียวในยุคของตนรับรองได้เลยไม่มีแบบนั้นนะไอ้ที่มีข่าวบอกเอกชนได้อะไรรับประกันไม่มีแน่นอน
อืม
นักข่าวก็ซักเลยบอกอ้าวแต่ตอนนี้มันส่งผลกระทบแล้วนะไอ้ข่าวที่ออกมาเนี่ยนะความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนมันตกลงแล้วนะ คุณอนุชาก็บอกก็อยู่ที่การทำงานขอให้ประชาชนมั่นใจนะครับ
อืม
นักข่าวก็ถามมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่าเรื่องแบบนี้อยู่ๆก็ออกมามีคลิปหลุดออกมาเนี่ยมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่า นะคุณอนุชาก็บอกไม่ทราบไม่ทราบจะมีเบื้องลงเบื้องหลังอะไรไม่ทราบแต่ต้องตอนนี้ตั้งใจทำงาน นะมีทีมงานอีกมากมายที่เขาเดินหน้าทำงานอยู่ยืนยันว่าผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับประชาชนจริงๆนะครับย้ำว่าไอ้ที่แก้กันอยู่เนี่ยปัญหาสลากแพงต้องเกิดเป็นปรากฏเป็นรูปธรรม
อืม
สลาก80บาทจะต้องเกิด นักข่าวก็ถามว่าแล้วสุดท้ายจะมีการล้างไพ่หรือเปล่าเนี่ย เข้าใจว่าคงเป็นการถามย้ำเรื่องของกระบวนการการจัดสรรโควต้าด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
คุณอนุชาก็บอกว่าไอ้ล้างไพ่หรือไม่ล้างอะไรเนี่ยตอนนี้ตอบไม่ได้นะแต่80บาทต้องเกิดพฤษภานี้จะเริ่มทั่วประเทศทุกอำเภอ นะทุกที่อ่ะนะในเดือนพฤษภาและในมิถุนาจะเป็นรูปธรรมทั่วประเทศ ทำเป็นระบบนะให้สามารถขาย ไม่ให้สามารถขายเกินราคา80บาทได้ แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วนะใครผมก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ
อืม
จะแก้ให้ได้นี่ฮะคุณอนุชาแกว่าแบบนี้ครับ
อืม โอ้มั่นใจเนาะ
นี่แก มั่นใจแกบอก80บาทเดี๋ยวผมจะรอดูเลยพฤษภานี้
อา อีกคนหนึ่งเจ้าตัวเลยเจ้าตัวเลย
จะรอ ครับ
คุณแรมโบ้คุณเสกสกลอัตถาวงศ์เมื่อวานพูดวันนี้ล่าสุดก็พูดเมื่อตอนบ่ายๆบอก
ครับ
ผมไม่ทำอะไรผิดผมสรุปหวยฟังกันนะผมไม่ทำอะไรผิดขอมุ่งมั่นตั้งใจแก้ไขหวย80บาทต่อไปฮะ นี่แกมั่นขนาดนั้น คุณแรมโบ้วันนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มีอำนาจ
ครับ
ในการให้โควต้ากับใครทั้งสิ้น ใครเอาเงินมาล่อติดสินบน ผมจะจับติดคุกให้หมด แล้วคลิปที่ออกมาเนี่ยจริงๆมันยาวกว่านี้ นี่มันถูกตัดต่อนะ ผมยังพร้อมทำงานจะขายหวยให้ได้ใบละ80ให้เร็วที่สุด ใครจะขายเกินราคาถือว่ามีความผิด และผมไม่มีประโยชน์แอบแฝงกับเจ้าไหนทั้งนั้น ขอให้มั่นใจในการทำงาน จากนี้ไปจะพิสูจน์ด้วยการทำงาน ส่วนเรื่องคลิปกว่าจะรู้ความจริงได้
เออ
ก็ต้องนำในกิ๊ก คนที่คุณจุรีพร สินธุไพรเนี่ย ไปแจ้งความและแอบอ้างบอกว่าคนนี้แอบอัดคลิปนะต้องนำในกิ๊กคนนี้มาขยายผล ว่าต้องการทำลายผมเพราะอะไร ผมไม่มีความผิดอะไรเพราะผมแค่พูดเล่น พูดแซวเท่านั้น นะ
อืม
พรุ่งนี้ครับคุณแรมโบ้บอกพรุ่งนี้จะเรียกคณะทำงานชุดพิเศษ หารือวางกรอบ แล้วก็บ่ายวันที่8 เมษายนก็จะประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อวางกรอบให้จบ ประสานไปที่ตำรวจให้เร่งรัดจับกุมอย่างต่อเนื่องและจะลงไปด้วยตัวเองทุกจุด นักข่าวถามคุณแรมโบ้ว่าคุณแรมโบ้ตอนนี้ความน่าเชื่อถือจากประชาชนต่อคุณแรมโบ้มันลดลงไปเยอะนะประชาชนเขาไม่เชื่อมั่นกับคุณแรมโบ้นะเพราะผมมีข่าวนี้คนก็แบบเอ๊ะแล้วคุณแรมโบ้จะปราบได้จริงเหรอมีประเด็นเงินซะเองเนี่ย
อืม อืม
คุณแรมโบ้แกตอบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ความเชื่อถือก็คือความเชื่อถือ แต่สุดท้ายอยู่ที่ความจริงที่จะเป็นการพิสูจน์ฝีมือและต้องให้ประชาชนเห็นว่านี่คือความจริง
ครับ
เนี่ยผม พยายามไปคิดถึงความจริงก็คือความจริงนะเป็นคำพูดคุ้นหูมากนะ
<chuckles> ครับ
คือตั้งใจจะช่วยแก้ไขปัญหาสลากแพงแก้ปัญหาให้ชาวบ้านให้ได้ ความเชื่อถือนั้นอยู่ที่ความสำเร็จให้สลากกลับมาขาย80 บาทให้ได้ ชาวบ้านจะได้ซื้อในราคาถูกที่สุดให้เห็นความตั้งใจของเรามากกว่าที่จะไปมอง
อืม
นะขอให้ไปถามเลยว่าใครที่ผมไปเรียกรับผลประโยชน์ไปหาชื่อมาสักชื่อหนึ่งสิไปหามาให้ได้
อืม
วันนี้จะโยงผมถึงใครไม่อยากให้คิดไปตรงนั้นเอาเป็นว่า เป็นแผนการดิสเครดิตผมเท่านั้นละกัน ต้องการทำลายผม จะเป็นกระบวนการของใครที่สูญเสียผลประโยชน์อันนี้ไม่ทราบ
อืม
นะแต่ผมเชื่อมั่นในจุดยืนและจิตวิญญาณของตัวเองว่าตั้งใจทำงานรีบสรุปให้เร็วที่สุดทำงานอย่างต่อเนื่อง นี่ คุณเอกพัฒน์
ครับ
คุณแรมโบ้ชัดเจนบอกทำงานอย่างเดียวนะ
อืม อืม
ใครจะพิสูจน์อะไรก็ว่าไปใช่
ช่วยชาวบ้านอย่างเดียว ครับติดกันไว้อยู่นิดหนึ่งเรื่องของคนที่ชื่อว่าจุรีพร สินธุไพร นะหลายคนอาจจะได้ยินมาแว่วๆเข้าหูกันบ้างแหละสักนิดหนึ่งว่าก็เป็นคนที่อยู่ในคลิปเสียงกับคุณแรมโบ้ ใช่ไหมที่ตอนแรกคลิปเสียงออกมาก็ว่าอ้าวคุณแรมโบ้คุยกับใคร นะเป็นคลิปเสียงที่สนทนากับใครคุยกับใครนะครับสุดท้ายก็เปิดเผยชื่อออกมาแล้วเจ้าตัวก็ยอมรับแล้วก็คือคุณจุรีพร
อืม
สินธุไพร ปัจจุบันคือข้าราชการการเมืองนะฮะตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ที่ต้องเอามาเล่าเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าหลายคนเนี่ยโฟกัสปัจจุบันไปอยู่ที่คุณแรมโบ้ คนนี้เลยคุณจุรีพรคือคนนี้เลยนี่เป็นภาพที่คุณจุรีพรเนี่ยเอาพวงมาลัยมาลักษณะเหมือนขอโทษ นะขอขมากับคุณแรมโบ้ว่ามันทำให้คลิปเสียงหลุดออกมาเลยมีปัญหา
อืม
ทีนี้โฟกัสก็ไปอยู่ที่คุณแรมโบ้ว่าอ้าวนี่ไงเป็นคนที่พูดประเด็นต่างๆนู่นนี่นั่นหลุดออกมา ไปโฟกัสการทำงานต่างๆว่าเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองหรือเป็นประเด็นทางการเมืองอะไรก็ว่ากันไปแต่ ชื่อตัวละครหนึ่งอย่างคุณจุรีพรเนี่ยก็เป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้และก็น่าสนใจเมื่อไปพลิกปูมประวัติของคุณจุรีพรเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นก็ได้ นะครับถามว่าคุณจุรีพรนี้คือใครถ้าฟังนามสกุลหลายคนอาจจะคุ้นๆเอ๊ะใครนะจุรีพร
อืม
สินธุไพร
อืม
พอสินธุไพรไปดูปัจจุบันก็คือใครคุณน้ำนะคุณจิราพร สินธุไพร ก็เอ้ยนามสกุลเหมือนกันนี่ คุณจุรีพรนี่นะฮะคุณจุรีพรเนี่ยเป็นน้องสาว ของคุณนิสิตสินธุไพรและคุณนิสิตคือใครคุณนิสิตเนี่ยเป็นอดีตสสร้อยเอ็ดเพื่อไทยเป็นคุณพ่อของคุณน้ำสสเพื่อไทยปัจจุบัน
อืม
ก็เท่ากับว่าคุณจุรีพรเนี่ยเป็นอาของคุณน้ำด้วย คุณจุรีพรเป็นอาของคุณน้ำด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้คุณจุรีพรเนี่ยพอเราไปพลิกปูมดูนอกจากเป็นน้องสาวของคุณนิสิตสินธุไพรแล้วเนี่ยนะฮะ ในอดีตเธอยังเคยเป็นอดีตรองนายกอบจ.ร้อยเอ็ดเป็นอดีตแกนนำเสื้อแดงที่พัทยาที่ชลบุรีเรียกว่าเป็นขาใหญ่เป็นคนที่ชาวภาคตะวันออกเนี่ยรู้จักคนหนึ่ง นะถิ่นฐานหลักก็อยู่นี่แหละฮะย่านพัทยานี่แหละ ก็เป็นเจ้าแม่อยู่คนรู้จักเยอะมีชื่อเสียงนะครับที่สำคัญคุณจุรีพรเนี่ย เป็นคนที่มีความสนิทชิดเชื้อมีความใกล้ชิดกับคุณทักษิณชินวัตรชนิดว่าเดินทางไปหาพูดคุยกันได้เข้าถึงตัวได้ นะอันนี้เป็นปูมหลังที่เกิดขึ้นของคุณจุรีพร
อืม
ทีนี้ก็เงียบหายไปทีนี้มันมีประเด็นฮือฮาขึ้นมาก็คือว่าตอนเลือกตั้งปี62ช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าคุณจุรีพรเนี่ยแกมาลง สมัครในนามพลังประชารัฐ ย้ายมาอยู่กับพลังประชารัฐ ท่ามกลางความงงของใครหลายคนว่าเอ้าทำไมอยู่ๆมาอยู่กับพลังประชารัฐทั้งๆที่จริงๆโดย DNA เนี่ยคือ DNA คนเสื้อแดง DNA ของเพื่อไทยเลยนะและพี่ชายก็ไม่ได้ย้ายตามมาคุณนิสิตก็ยังยืนยันปักหลัก
อืม ครับ
ยังอยู่กับเพื่อไทยหลานอย่างคุณน้ำก็ยังอยู่กับเพื่อไทย หลายคนก็เลยงงว่าตอนนั้นทำไมอยู่ๆย้ายมาอยู่กับพลังประชารัฐท่ามกลาง
อืม
ก็เรียกว่าข่าวลือต่างๆนานานี่นะฮะแล้วพอมาอยู่กับพลังประชารัฐแล้วคุณจุรีพรเองแกก็เป็นคนที่อยู่แบบมีบทบาทเหมือนกันพอสมควรนะครับก็วนเวียนอยู่กับการเป็นคณะทำงานของแกนนำแล้วก็รัฐมนตรีหลายคนของพลังประชารัฐโดยเฉพาะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
อืม
โดยเฉพาะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ ซึ่งรายหลังคือคุณนฤมลเนี่ยเป็นคนเซ็นรับรองเป็นผู้ลงนามรับรองให้เป็นข้าราชการการเมืองด้วย นี่ก็เข้ามามีบทบาทแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยบทบาทก็อาจจะค่อยลดลงไปลดทอนลงไป จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมาเป็นคำถามอีกครั้งหนึ่งก็คือ คุณจุรีพรเนี่ยนะฮะ อยู่ๆวันที่14มีนาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยคุณกุลพัฒน์ท่านผู้ชมฮะ คุณจุรีพร
อืม
ไปปรากฏอยู่ในหน้าข่าว นะในมติชนก็มีลงข่าวเลยไปเซิร์ชดูได้คือคณะของคุณธรรมนัสเนี่ยแกลงพื้นที่ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด คณะคุณธรรมนัสซึ่งวันที่14มีนาคมเนี่ยคุณธรรมนัสณเวลานั้นเนี่ยอยู่เศรษฐกิจไทยแล้วนะฮะ ไม่ได้อยู่พลังประชารัฐแล้วนะฮะ
อืม
แล้วคณะคุณธรรมนัสแกก็ไปลงพื้นที่ร้อยเอ็ดและคุณจุรีพรเนี่ย แกก็ลงมารับ คุณธรรมนัสในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
พร้อมกับคณะว่าที่ผู้สมัครสสซึ่งยังไม่ได้ระบุว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครของพลังประชารัฐนะแต่เป็นผู้สมัครที่อยู่อาจจะอยู่ในโควต้าอยู่ในทีมของคุณจุรีพร ลงมารับหลายคนก็เลยเอ๊ะยังไงเนี่ยสรุปว่าบทบาทของคุณจุรีพรกับพลังประชารัฐยังเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
นะบทบาทนี้
คือ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ